สวัสดีค่ะ แอมนะคะ เจ้าของแบรนด์ Q เซรั่มนะคะ เซรั่มที่ช่วยในการแก้ปัญหาฝ้ากระริ้วรอยนะคะ จุดด่างดำผิวหมองคล้ำนะคะ ใครที่มีผิวหน้าหมองคล้ำไม่สดใสนะคะ ใช้อะไรมาก็ไม่เห็นผล หมดเงินฟรีตลอดนะคะ แอมแนะนำนี่เลยนะคะ เซรั่ม Q นะคะ เซรั่มสลายฝ้าที่ช่วยแก้ปัญหาให้กับลูกค้าโดยตรงนะคะ ตัวนี้นะคะ เห็นผลไวนะคะ แล้วก็เข้มข้นกว่าเซรั่มทั่วไปถึง 18 เท่าเลยนะคะ เพราะของเราใช้สารสกัดที่เป็นเทคโนโลยีใหม่ล่าสุดนะคะนำเข้ามาจากต่างประเทศถึง 5 ชนิดเลยนะคะ แล้วก็แน่นอนว่าสารสกัดเราไม่เหมือนใคร แล้วก็มี 20 นะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ดีเด่นแห่งปีด้วยนะคะ ก็เป็นความภาคภูมิใจของแอม แล้วก็ทีมงานมากๆเลยนะคะ ที่เราตั้งใจทำ product นี้ขึ้นมา แล้วก็ลูกค้าชอบแล้วก็ประทับใจ จนเรามียอดขายสูงถึงขนาดนี้เลย โดยที่เราไม่ได้ตั้งเป้าหมายอะไรแบบนี้ไว้เลยนะคะ ก็ขอบคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่ให้การยอมรับให้การสนับสนุน แล้วก็สินค้าเราเนี่ยลูกค้ากว่า 98% เลยนะคะ กลับมาซื้อซ้ำนะคะ ออเดอร์ซื้อซ้ำคือถล่มทลายมากจริงๆนะคะ ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็รางวัลนี้นะคะ ก็เป็นเครื่องการันตีนะคะ ถึงคุณภาพของสินค้าเราด้วยนะคะ โอเคนะคะ ใครสนใจนะคะ สามารถติดต่อเราเข้ามาได้เลยนะคะ